ดีแล้ว มาถึงที่ถึงทาง ถึงวังบาดาลของปู่อนันตนาคราชสายยานของปู่อนันตนาคราชนะตั้งใจปฏิบัติไปมีปู่นาคายานาคีอยู่ในกายสังขารดันด้นมาถึงที่ถึงทางแล้วสายยานของปู่อนันตนาคราชเขาบ้านเก่าเมืองแก่เมืองเก่าเมืองแก่ของเจ้ามาถูกที่ถูกทางแล้วเป็นผู้ที่เคยอยู่ในเมืองนี้มาก่อนเป็นมนุษย์เป็นพญานาคก็อยู่ในเมืองนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นบ้านเมืองของเจ้ามาก่อนจงตั้งมั่นและตั้งใจปฏิบัติไปทำหน้าที่รับใช้ครูบาอาจารย์ไปทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเกิดผลให้จิตของเราได้สะอาดบริสุทธิ์ได้คือมีแต่เมตตามีแต่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายคือลูกหลานสายยานเห็นสิ่งใดก็มีแต่จิตที่เมตตาเห็นสิ่งใดก็มีแต่เวทนาสงสารนั่นแหละคือจิตของเจ้าที่เคยสร้างบุญสร้างกุศลมีแต่สิ่งที่ดีขอพึ่งบารมีมีแต่คนมาขอช่วยความช่วยเหลือนั่นแหละคือบริวารของเจ้าที่เกิดมาตามติดตามมาทุกภพทุกภูมิทุกชาติไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือจะเป็นสิ่งใดเห็นแล้วเวทนาสงสารนั่นแหละคือบริวารทั้งนั้นมีโอกาสช่วยไปเป็นทานบารมีมีสิ่งใดที่จะทำเป็นทานหรือจะทำเป็นบุญเป็นกุศลจิตของเจ้าสร้างบุญสร้างกุศลสร้างทานบารมีต่อไปจำเป็นจะเป็นเกียรติศักดิ์ศรีต่อตัวเองติดจิตของเราจิตทิพย์เราต่อไปในชาติหน้าจะได้เกิดเป็นผู้นำเกิดไปเป็นผู้ที่มีแต่ความรู้ความสามารถปราดเปรื่องในสติปัญญาต่อไปช่วยเหลือสรรพสัตว์ทั้งหลายต่อไปรับใช้ครูบาอาจารย์ต่อไปรับใช้นารายณ์วตารต่อไปลงมาจากเบื้องบนติดตามนารายณ์วตารมาหลายภพหลายภูมิหลายชาติเจ้าเป็นนักรบผู้แก่กล้านะนักรบหลายภพหลายภูมิหลายชาติตั้งมั่นและตั้งใจปฏิบัติรู้บริวารมากมายนั่นแหละคือการและเป็นผู้นำเป็นกองทัพทุกสิ่งทุกอย่างเป็นผู้นำทุกสิ่งทุกอย่างเคยเกิดมารบราคาฟันนั่นแหละคือกรรมทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในจิตในใจอยู่ในกายสังขารนั่นเองคือทั้งเจ้ากรรมนายเวรทั้งพ่อปู่แม่ย่าทั้งเทพองค์เทวดาคือจิตของตัวเราเองคือจิตทิพย์จิตของทวยเทพเทวดาที่อยู่ในกายสังขารมีบารมีมากมายถึงได้บอกว่ามันจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรยิ่งใหญ่แค่ไหนมันก็เพียงแค่เตือนสติเตือนกายเตือนใจทุกสิ่งทุกอย่างรับรู้แล้วจงแผ่บุญกุศลอุทิศบุญกุศลให้เขาจิตวิญญาณเหล่านั้นเขารอคอยบุญกุศลอยู่เขาจะได้ไปเกิดในชาติหน้าทุกสิ่งทุกอย่างหรือเขาจะได้อโหสิกรรมตามเจตนารมณ์หรือตามบุญตามกรรมของเขาที่เขาอโหสิกรรมให้แล้วปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดผลประโยชน์ในจิตในใจของตัวเราเองตั้งใจปฏิบัติไปทำหน้าที่ของตัวเองต่อไป ชาตินี้เรามีบารมีมากมายถึงได้บอกว่ามันจะติดขัดขัดสนก็เพียงแค่เจ้ากรรมนายเวรคอยรั้งคอยดึงให้ติดขัดขัดสนหรือจะทำสิ่งใดคอยขัดคอยขวางอยู่ตลอดเวลาแต่มันก็เป็นเพียงแค่เตือนสติเตือนกายเตือนใจแค่นั้นเองเราปล่อยวางอโหสิกรรมแล้วสิ่งใดที่ติดขัดขัดสนมันก็จะได้หายไปสิ่งใดที่จะเกิดมันก็จะเป็นบารมีของเราที่สะสมเป็นเสบียงบุญคือสร้างบารมีมาหลายภพหลายภูมิหลายชาติแล้วทำหน้าที่ของตัวเองต่อไปรับใช้ครูบาอาจารย์ปกปักรักษาเขตคามบ้านเมืองเอาจารีตประเพณีขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมเอามาใช้บอกกล่าวลูกหลานสายยานต่อไปนะในวันข้างหน้าสีชี้ทางส่องสางแสงสว่างให้ลูกหลานจะได้สืบสานคุณงามความดีของเราคือเป็นบิดามารดาของเขาต่อไปให้เราได้เป็นที่พึ่งเป็นชี้ทางให้เขาเป็นตัวอย่างของเขาต่อไปคือลูกหลานสายยานนั่นเองตั้งใจปฏิบัติไปนะทำหน้าที่ของเราทำหน้าที่ของเราให้เสมอเหมือนที่เราเคยรับใช้พระมหากษัตริย์มาจงรักภักดีต่อชาติบ้านเมืองพระมหากษัตริย์ทุกองค์จงรักภักดีต่อท่านเรียกหาท่านทุกพระองค์ไปสายานารายาวตารนะสายานารายาวตารถึงจะมีองค์มากมายแต่ยังเปิดไม่ได้เดี๋ยววันหนึ่งเจ้าจะต้องรู้ด้วยจิตของตัวเราเองเขาจะลงมาช่วยเขาจะลงมาทำหน้าที่คือใช้กายสังขารร่วมบุญร่วมโมทนาบุญกับเจ้าเป็นลูกเป็นหลานเป็นสายยานของนารายาวตารนั่นเองยังมีองค์อีกมากมายมีองค์ศรีสุทโธมีองค์ขององค์ดำแสนจันทราทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นจากจิตของเจ้าอยู่ในจิตในกายในใจของเจ้านั่นเองคือสายยานขององค์ดำแต่เป็นจิตหนึ่งคือร่วมรบกันมากับปู่ศรีสุทโธที่เป็นพญานาคเป็นกรรมเป็นเวรหรือกรรมตามเผ่าพันธุ์นั่นเองมารับรู้รับใช้ทั้งปู่ศรีสุทโธรับใช้ทั้งปู่ดำแสนจันทราเรียกหาปู่ศรีสุทโธเรียกหาปู่ดำแสนจันทราที่เป็นบรรพบุรุษของเจ้าคือองค์ดำนั่นเองคือครูบาอาจารย์นะตั้งใจปฏิบัติไปทำหน้าที่ของตัวเองต่อไปนั่นแหละคือปู่พุทธชงปู่บาดาลทุกสิ่งทุกอย่างเรียกหาท่านมากมายที่เป็นพญานาคถึงได้บอกว่าเคยผูกพันกันมาปู่อนันตนาคราชเป็นปู่อนันตนาคราชที่เป็นบรรพบุรุษของเจ้าเป็นผู้ที่เคยร่วมรบกันมาผูกพันกันมาตั้งแต่ลงมาเป็น ตั้งแต่ลงมาปราบทศกัณฐ์นั่นเองถึงได้บอกว่ามันมีอะไรผูกพันหลายอสงไขยหลายกับหลายการเวียนว่ายตายเกิดเป็นลูกหลานคนนั้นเป็นลูกหลานคนนี้ถึงได้บอกว่าเจ้ามีบารมีมากมายสายยานเดิมก็คือปู่อนันต์นะแต่เป็นลูกเป็นหลานองค์นั้นองค์นี้นั่นแหละที่บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นสัจธรรมความจริงองค์ดำแสนจันทราปู่ศรีสุโธที่จะเป็นปู่พุทธชงท่านเกิดมาเป็นมนุษย์ก็ติดตามมาอาจจะเป็นลูกคนนั้นลูกคนนี้เรียกหาทุกพระองค์ไปมากมายด้วยบารมีนะตั้งใจปฏิบัติไป เรียกหาท่านทรัพย์แผ่นดินทรัพย์แม่ธรณีทรัพย์พญานาคอยู่ในแผ่นดินนั่นเองเรียกหาท่านท่านจะประทานให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ขอไว้มันจะประสบความสำเร็จในกิจการการงานหรือทรัพย์สินเงินทองติดขัดสิ่งใดก็จะได้คลายสิ้นทั้งบรรพบุรุษมากมายถึงได้บอกว่าเรียกหาท่านเป็นพญานาคที่มีบารมีมากมายนั่นเอง